สนับสนุนโดย AIA คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง AIA บางจาก มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อเศรษฐกิจไทย ติดลามิน่าฟิล์มดีกว่า ลามิน่าฟิล์มผู้เชี่ยวชาญฟิล์มกรองแสงทุกประเภทระดับโลก มาตรฐาน ISO 9001 Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
ก่อนเกิดเหตุ 10 สิงหาล่าสุด คนอังกฤษก็ยังไม่หายตื่นตระหนกจากเหตุการณ์ปีที่แล้ว 7/7 ก็คือวันที่ 7 กรกฎาคม ที่มีการระเบิดในรถไฟใต้ดินพร้อมๆกันหลายจุด รวมทั้งรถเมล์กลางกรุงลอนดอนในช่วงที่พลุกพล่านที่สุดด้วย นั่นเป็นการเตือนภัยคนอังกฤษเป็นครั้งแรกบอกว่าสถานการณ์ที่คุณคิดว่าไม่เกิดขึ้นในบ้านคุณนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นในจุดที่คุณคาดไม่ถึงด้วย นั่นก็คือ จุดของการเดินทางประจำวัน หนึ่งในนั้นคือ Russell Square ซึ่งเป็นที่ที่พลุกพล่านที่สุดจุดหนึ่งของกรุงลอนดอน หลังจากเกิดเหตุ 7 กรกฎาคมผมไปที่นั่นครับ เพื่อจะไปให้ดูสภาพที่เห็น และจะไปเล่าให้ฟังด้วยครับว่าคนลอนดอนหลังจากเกิดเหตุ 7/7 นั้นเขารู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ยืนอยู่ข้างหน้านี้คือ Russell Square ครับ เป็นจุดที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกวันที่ 7 เดือน 7 รถไฟใต้ดิน 3 จุดของกรุงลอนดอน และบนรถเมล์อีก 1 จุด 4 จุดนั้นเกิดขึ้นตอน 8:50 น.ครับ ห่างกัน 50 วินาทีต่อจุด เป็นการวางระเบิดที่ยืนยันภายหลังว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มก่อการร้ายเอลไกดา ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ยังไม่เคยมีจุดไหนครั้งไหนในกรุงลอนดอนที่เจอการก่อการร้ายรุนแรงขนาดนี้ หลังจากที่มีการสอบสวนอย่างใกล้ชิดนั้น ยืนยันกันครับว่าเป็นผลงานของการก่อการร้ายที่ต้องการจะสั่งสอนอังกฤษที่ส่งทหารไปร่วมรบอิรักกับอเมริกา Russell Square เป็นหนึ่งใน 3 จุดของสถานีรถไฟใต้ดิน ส่วนจุดที่เป็นรถเมล์ระเบิดกลางกรุงนั้นเรียกว่า Tavistock Square ครับ 4 จุดนี้คือ 4 คนที่เป็นหนุ่ม เชื้อสายปากีสถานจาก 4 คนนั้นเป็นถึง 3 คน อายุตั้งแต่ 18 ถึง 30 ที่มาจากเมืองเดียวกัน ห่างจากกรุงลอนดอนไม่มากครับ จากเมืองลีดส์ ซึ่งการมากรุงลอนดอนนั้นนัดหมายกันมาอย่างดี ภายหลังนั้นมีวิดีโอที่ถ่ายทั้ง 4 หนุ่มนี้มาเข้าในจุดต่างๆของกรุงลอนดอนด้วย และไปสืบสาวครอบครัวคนใกล้ชิดนั้นก็ยืนยันตรงกันครับว่าเป็น4หนุ่มที่ปกติแล้วไม่มีพฤติกรรมอะไรที่น่าสงสัย แต่เข้าใจว่าเกิดจากการที่เข้าไป เป็นผู้ที่ร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย จากการปั่นสมองก็ดี จากความเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นการทำเพื่อความถูกต้องของกลุ่มตัวเอง ต่อต้านการที่อังกฤษไปมีบทบาทในอิรัก วันที่เกิดเหตุนั้นเป็นวันพฤหัสวันที่ 7 กรกฎาคม ตาย 52 คน รวมทั้งหนุ่ม 4 คนที่ปฏิบัติการด้วยเป็น 56 คน บาดเจ็บถึง 700 คนมาถึงทุกวันนี้กรุงลอนดอนก็ยังมีความตื่นกลัวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดการก่อการร้ายได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วคนลอนดอนร่วมใจกันออกมาใช้ชีวิตปกติ ก็ต้องการจะส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มก่อการร้ายว่า ไม่ว่าใครจะพยายามทำให้ชีวิตของคนลอนดอน ผิดไปจากปกติ และเสี่ยงภัยขนาดไหน คนลอนดอนก็จะ ยัง ไม่ยอมให้เกิดการคุกคามจนกระทั่งไปกระทบถึงชีวิตประจำวันได้ ฉะนั้นทุกวันนี้อังกฤษก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่เป็นอันตราย แล้วก็ยังระมัดระวังตัวในทุกขั้นตอน มีการเตือนกัน มีการสร้างระบบเตือนภัย มีการจัดวางขุมข่ายของการเตือนภัย และมีการบอกให้ประชาชนรู้จักประพฤติตนในภาวะที่เกิด การตกตกใจ แน่นอนครับ คนอังกฤษเขาถือว่าถ้าเกิดเรื่องทำนองนี้อีกเนี่ยเขาจะต้องเตรียมพร้อมมากกว่านี้ แล้วเขาจะไม่ยอมให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้น 7/7 ทำให้เขาต้องแตกตื่นร้ายแรงไปกว่าครั้งที่แล้วอีกครับ หลังเหตุการณ์ 7/7 คนลอนดอนคนอังกฤษนั้น ก็ต้องปรับตัวเป็นการใหญ่ครับ ชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไป ยิ่งวันที่ 10 สิงหาที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นทำให้เขาต้องรู้จักศัพท์ดังต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือคำเตือนภัยที่ทางการจะบอก ตั้งแต่ต่ำสุดก็คือว่าถ้าสมมติว่าทางการบอกว่านี่เป็นจุดโลคือจุดต่ำเนี่ย การก่อการร้ายการโจมตีไม่น่าจะเกิดขึ้น และถ้าขยับขึ้นมาเป็น moderate แปลว่าการเตือนภัยนั้นกำลังจะบอกว่าการโจมตีอาจจะเป็นไปได้ แต่ยังไม่เกิดขึ้นณขณะนี้ ตามมาด้วยยกระดับอีกระดับหนึ่ง substantial แปลว่าความเสี่ยงนั้นสูงขึ้นเป็นอันดับ 3 แล้ว แปลว่ามี strong possibility ความเป็นไปได้สูงที่จะมีการโจมตี นั่นยังไม่แรงนะครับ ตามมาด้วย severe แปลว่ารุนแรง an attack is highly likely ถ้าประชาชนคนอังกฤษเนี่ยได้รับคำเตือนจากทางการตำรวจก็ดี MI5 ก็ดีว่า severe แล้วเนี่ยแปลว่าการโจมตีเป็นไปได้อย่างสูง แล้วก็สูงสุดวิกฤตที่สุดก็คือ critical an attack is expected imminently แปลว่าการโจมตีกำลังจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ และวันที่ 10 สิงหาตอนเช้านั้น ทางการอังกฤษบอกกับประชาชนคนทั้งโลกว่าเป็น critical คืออยู่ในช่วงที่เกิดการโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากนั้น 2 วันลดลงมาเหลือ severe แต่ severe ก็ยังแปลว่าโอกาสโจมตีนั้นยังเกิดขึ้นได้ ซึ่งแน่นอนครับทำให้ชีวิตประจำวันนั้นมีปัญหาอยู่กับความตื่นกลัวอยู่ตลอดเวลา ย้อนกลับไปดูครับว่าเรื่องนี้มีเบาะแสอะไรอย่างไรบ้าง Newsweek เล่มล่าสุด ย้อนไปดูเลย เริ่มตั้งแต่ว่ามีการได้เบาะแสอย่างไร ข้อมูลข่าวกรองอเมริกาบอกว่าทางการอังกฤษเริ่มจับตาผู้ต้องสงสัยมาตั้งแต่วางระเบิดขนส่งมวลชนลอนดอนเมื่อปีที่แล้ว และคนผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ก็ไปไปมามาตลอดนะครับ ทั้ง 3 ทวีปเลย คืออเมริกา ยุโรป แล้วก็เอเชีย เบาะแสต่างๆเนี่ยชี้ไปที่คนคนหนึ่ง เป็นชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถานชื่อราชิชราอุฟ ซึ่งว่ากันว่าผลการสอบเบื้องต้นบอกว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการวางแผนครั้งนี้ การวางแผนเนี่ยคนร้ายก็เริ่มหาพรรคพวก หาเงินทุนแล้วก็ปรับแผนให้เฉียบคม ในที่สุดก็ตกลงกันว่าจะจุดชนวนระเบิดของเหลวบนเครื่องบินมากถึง 10 ลำ ก่อนจะถูกจับไม่นานเนี่ยคนร้ายได้เริ่มศึกษาเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อจะเลือกเป้าหมาย บางคนเสนอให้มีการซ้อมใหญ่กันก่อน ซ้อมใหญ่นี่คือ dry run ของเขา เขาวางแผนละเอียด ไม่เท่านั้น เขายังมีการซ้อมในปฏิบัติการด้วยนะครับนี่แหละครับคือวิวัฒนาการที่กำลังเกิดขึ้นในกลุ่มผู้ที่ต้องการสร้างให้เกิดความตกใจให้กับประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย ตามแผนเนี่ยพวกเขาจะแอบนำส่วนผสมที่ทำระเบิดซุกซ่อนบนเครื่องบิน ในรูปของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชีวิตประจำวัน ยาสระผม เจล หรือแม้กระทั่งน้ำขวด น้ำโซดา ที่สามารถเอาขึ้นไปโดยไม่ก่อให้เกิดความสงสัยใด ๆ ในการตรวจรักษาความปลอดภัยที่สนามบิน และพอเอาขึ้นไปแล้วก็จะผสมมัน แล้วก็จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นเครื่องเล่น MP3 แม้กระทั่งแฟลชของกล้องถ่ายรูปในการจุดระเบิดขึ้น การที่วางแผนอย่างนี้เพื่อจะไม่มีร่องรอยในการตรวจสอบใด ๆ เพราะว่าทั้งหมดจะตกไปในมหาสมุทร และกว่าที่จะค้นกว่าที่จะช่วยชีวิตมนุษย์ หลักฐานต่างๆ ในการวางระเบิดนั้นก็จะหมดไปแล้ว แต่ว่าพอแผนแตกการจับกุมก็เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ปากีสถานเข้าไปจับกุมตัวนายราชิดนี่แหละครับ ทางปากีสถานรู้ความเคลื่อนไหวของราชิดมาตลอด แล้วรู้ด้วยว่าราชิดนั้นมีน้องชายอยู่ที่ อังกฤษ ชื่อทายิบ แล้วพอ2 อาทิตย์ต่อมามีการจับกุม ที่อังกฤษ 24 คน หนึ่งในนั้นคือน้องชายของราชิดที่ชื่อทายิบนี่แหละครับ ฉะนั้นข่าวกรองที่ผ่านมาหลายเดือนนั้นก็ยืนยันตรงกัน ทางการอังกฤษกับปากีสถานรู้เข้าก็ตัดสินใจต้องจัดการที่อังกฤษไม่ฉะนั้นพอข่าวรั่วเนี่ยจะทำให้มีการตื่นตัวจะสามารถไหวตัวหนีไปได้ซะก่อน ทั้งหมดนี้คือการจับกุมที่ เกิดขึ้นมีการประกาศเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม และเป็นที่มาของข่าวใหญ่ จะเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในแง่ของแผนการก่อการร้ายตั้งแต่เหตุการณ์ 11 กันยา 2001 ก็ว่าได้ครับ